จนนูนี่ดูนู่นตัวนู่นตัวนู่นน่ะจะไปเรจะไปไหนไปไปเรียกเอาเลยจานั่งจอไหนคะไหนยกอื้อเหยียบไว้เหยียบนี่จึ๊บอันนี้หนูจับนี่เออยกเอี ยกขาประมาจับไปอยู่นอหน่ออ,อ,อ,อะไรคะลูกหูดูอะไรดูเพื่อนเหรอลูกอยู่อย่างนี้ไหมค้างเลี้ยว มาชาร์จเต้นนี่อย่าเพิ่งไปอันแอ็กซ์ลูกเอาอันเบสิกเบสิกก่อนหนูก็นั่งลงมาสิคะจะดิบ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 ไหนลงมาเรื่อย นี่ไปด้วยนะอวยนะโอ้โหบันไดชั้นมากเลยนี้ใไปเลยเอไอกไปออกไปออกไปเร็วเออเออกไปก่อนเก่งมากค่ะไปไ โยเข็นให้มาสไลด้วยให้มาสไลด้วยค่ะให้มาสไลด้วยเอาไปยมไอยู่นู่นนะชื่อไม่ต้องกลัวอ่ะป๊าจับอยู่ป๊าจับอยู่ป๊าจับอยู่ ชึ๊บชึ๊บถึงไหมอ่ะขยับมือขยับมือจับจับจับลาวก่อนเออจับลาวก็ได้ไปอ่ะถึงไหมฟึบโอ้โหขาาม,มี่ม, <า S 2> มาก่อนออเ,เดี๋ยวมางมา้ไปเออเดี๋ยวมาง้ไปอ่ะเดี๋ยวอจับจับจึ๊บอ่ะจับจับนี้ไว้เออเอาขาขึ้นไปก่อนอขาขาขึ้นไปก่อน อีกขาหนึ่งอ่าอันนี้ก็นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงค่อยๆน้องเออไปเลย